สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Lodge เป็นหนังปี สองพันสิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแม่ของคุณเป็นพวกบูชาซาตาน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ลอร่า เธอกำลังพาลูกทั้งสองคนไปหาริชาร์ดสามีเก่า ซึ่งทั้งคู่ได้ทำข้อตกลงตั้งแต่เลิกกันแล้วว่าจะให้ลูกๆสลับมาอยู่ด้วยครั้งละหนึ่งอาทิตย์ ลูกชายคนโตนั้นเขามีชื่อว่าเอเดน ส่วนน้องสาวคนเล็กเธอมีชื่อว่ามียาและเมื่อมาถึงที่บ้านริชาร์ดก็ได้ให้เงินเด็กๆไปซื้อลูกอมมากิน ซึ่งแม่ก็ดูเหมือนจะไม่พอใจ เพราะเธอเป็นคนที่เข้มงวดจนออกไปทางเจ้ากี้เจ้าการ และอาจจะเป็นสาเหตุหลักๆที่ริชาร์ดตัดสินใจเลิกด้วยก็ได้ ภายในบ้านริชาร์ดได้พูดตรงๆกับแม่ว่าเราควรจะจัดการเรื่องหย่าให้เรียบร้อย เพราะเขามีแผนจะแต่งงานกับแฟนใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่งแม่ก็ได้ตอบตกลงและเดินหนีไปนั่งอยู่ในห้องคนเดียวจากนั้นเธอก็ควักปืนออกมาจากกระเป๋าและตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงในทันที และฉากก็ตัดมาที่พิธีศพของแม่ มีย่าเธอเอาแต่ร้องไห้ด้วยความเสียใจและโทษว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดของพ่อ ซึ่งดูเหมือนจะมีแค่เอเดนเท่านั้นที่เข้าใจความรู้สึกของน้องสาวมากที่สุด และด้วยสิทธิทางกฎหมายทั้งสองที่ยังเป็นเด็กก็ยังต้องอยู่ในการดูแลของผู้เป็นพ่อโดยไม่อาจจะเลือกได้หกเดือนต่อมาเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นพ่อจึงได้ชวนทั้งสองคนไปเที่ยวบ้านพักบนภูเขาด้วยกันแต่พ่อนั้นเขาจะพาเกรซแฟนใหม่ของพ่อไปด้วยซึ่งมันจะทำให้พวกเราได้รู้จักกันมากขึ้นและถึงแม้ว่าเอเดนจะไม่เห็นด้วยก็ตามแต่เขาก็เลือกไม่ได้อยู่ดีเพราะเขายังคงฝังใจว่าทั้งพ่อและแฟนใหม่ทั้งคู่มีส่วนที่ทำให้แม่ต้องเสียชีวิต ในคืนนั้นเอเดนและมียาก็แอบใช้คอมของพ่อ search ดูข้อมูลของเกรซจนได้พบว่าเธอเป็นลูกสาวของหัวหน้ากลุ่มลัทธินอกรีตและยังเป็นแค่เพียงคนเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ฆ่าตัวตายหมู่อีกด้วยซึ่งพ่อได้พบกับเกรซเพราะเขาเป็นนักเขียนที่ต้องทำเรื่องนี้และทันใดนั้นเองพ่อก็ได้เดินเข้ามาในห้องพอดีเอเดนเลยโกหกไปว่าเขากำลังหาข้อมูลเพื่อช่วยน้องทำการบ้านอยู่ทั้งคู่จึงรอดตัวมาได้เมื่อถึงวันรุ่งขึ้นพ่อก็ไปรับเกรซที่บ้านของเธอซึ่งเกรซนั้นก็ได้ขึ้นรถมาพร้อมกับสุนัขที่เธอเลี้ยงเอาไว้และกล่าวทักทายทั้งคู่อย่างเป็นมิตรแต่เอเดนและมียากลับนิ่งเฉยเพราะพวกเขาไม่ต้องการที่จะคุยด้วยจากนั้นพ่อก็มุ่งหน้าไปที่บ้านพักซึ่งจะใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงในการเดินทางและมาถึงในตอนหัวค่ำพอดีพวกเขาได้แยกย้ายกันไปเก็บข้าวของทำให้ได้เห็นว่าเกรซนั้นเธอได้เตรียมของขวัญเอาไว้ทั้งหมดสามกล่องซึ่งเธอจะมอบให้เด็กๆและริชาร์ดในวันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนั่นเองและเมื่อถึงเวลามื้อค่ำทั้งสี่ก็ล้อมวงกินข้าวด้วยกันมีย่าและเอเดนได้สวดขอบคุณพระเจ้าที่ได้มอบอาหารมื้อนี้มาให้และมันก็ทำให้เกรซถึงกับมีเลือดกำเดาไหลออกมาซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับที่เธอเคยอยู่ในลัทธิก็เป็นได้ และในวันรุ่งขึ้นเกรซก็ได้มองออกไปข้างนอกหน้าต่างและได้เห็นว่าเด็กๆและริชาร์ดกำลังเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันอยู่ข้างนอกเธอจึงไม่รอช้ารีบใส่รองเท้าและตามออกมาเล่นด้วยทว่าเด็กๆกลับมองด้วยสายตาที่ไม่ค่อยพอใจและบอกว่าหมวกที่คุณใส่อยู่มันเป็นของแม่พวกเราเกรซที่ไม่รู้เรื่องก็รีบถอดมาคืนให้พร้อมกับกล่าวขอโทษแต่ทั้งคู่ก็ไม่สนใจและเดินหนีไปจากนั้นมีย่าที่กำลังเล่นตุ๊กตาตัวโปรดและมันยังเป็นของดูต่างหน้าของแม่เธอก็พลาดทำมันตกลงไปในน้ำเกรซที่ได้เห็นแบบนั้นก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายเธอเลยจะเข้ามาเก็บให้แต่นั่นก็ทำให้เกรซต้องตกลงไปในน้ำแทนและโชคดีที่ริชาร์ดเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันในเวลาต่อมาพ่อก็มีเรื่องจำเป็นที่ต้องกลับไปทำงานในเมืองเขาเลยต้องฝากเด็กๆให้เกรซช่วยดูแลสักสองสามวันซึ่งเธอก็ได้ตอบตกลงด้วยความเต็มใจและไม่มีท่าทีรังเกียจทั้งสองแม้แต่น้อยแต่ด้วยความเป็นห่วงริชาร์ดก็ได้มอบปืนให้เธอเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองเพราะที่นี่มันอยู่ห่างไกลจากผู้คนหลังจากที่พ่อกลับไปเกรซและมียาก็มาช่วยกันตกแต่งบ้านให้เข้ากับธีมวันคริสต์มาสซึ่งระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันจนรู้สึกสนิทกันมากขึ้นมีย่าเลยโชว์ของขวัญที่เธอเตรียมเอาไว้ให้พ่อซึ่งมันก็คือวิดีโอครอบครัวที่เคยถ่ายเอาไว้นั่นเองทำให้เกรซถึงกับรู้สึกละอายใจที่เธอเข้ามาทำลายครอบครัวคนอื่นจากนั้นหลังจากที่เกรซอาบน้ำเสร็จเธอก็ได้เห็นว่าเอเดนกำลังแอบดูเธออยู่และเมื่อถึงวันรุ่งขึ้นมีย่าก็มาขอให้เกรซช่วยหาตุ๊กตาตัวโปรดของเธอเพราะมันหายไปไหนก็ไม่รู้ทั้งคู่เลยช่วยกันหาตามที่ต่างๆและได้พบว่าสุนัขของเกรซกำลังคาบมันอยู่ทำให้มีย่าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักจากนั้นเกรซก็ต้องกินยาบางอย่างที่เธอจำเป็นต้องกินมันทุกวันและออกไปโทรศัพท์หาริชาร์ดแต่โทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดเธอเลยฝากข้อความเอาไว้แทนจากนั้นเกรซก็ไปคุยกับเอเดนโดยถามเขาตรงๆว่ามีอะไรที่ไม่พอใจหรือเปล่าทำไมต้องมาแอบดูฉันอาบน้ำด้วยเอเดนตอบมันเป็นเพราะฮอร์โมนและเขาก็ไม่ยอมพูดอะไรอีกเลยจากนั้นทั้งสามคนที่ต้องติดอยู่ในบ้านท่ามกลางพายุหิมะพวกเขาก็ไม่มีอะไรทำเลยต้องทนดูหนังอยู่ในห้องรับแขกด้วยกันซึ่งมีย่าก็รู้สึกหนาวเป็นอย่างมากเอเดนเลยไปเอาฮีตเตอร์ที่ต้องใช้แก๊สมาให้ความอบอุ่นแก่ทุกคนซึ่งมันก็ทำให้เกรซรู้สึกสบายจนเผลอนอนหลับไป จากนั้นเธอก็ตื่นมาพบว่ากำลังนอนอยู่กลางทุ่งหิมะก่อนที่พื้นน้ำแข็งจะแตกออกและเธอก็จมลงไปในน้ำโดยที่มีวิญญาณพ่อของเธอมาดึงขาเอาไว้เพื่อทวงคำสัญญาบางอย่างแต่นั่นมันก็คือฝันซ้อนฝันที่เกิดขึ้นเกรซได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในห้องรับแขกและพบว่าโทรศัพท์ของเธอไม่สามารถใช้การได้รวมถึงไฟฟ้าในบ้านก็ดับด้วยเช่นกันเกรซเลยไปปลุกเอเดนเพื่อจะขอยืมโทรศัพท์มาโทรหาริชาร์ดแต่โทรศัพท์ของเอเดนก็ไม่สามารถใช้การได้รวมถึงฮีตเตอร์แก๊สและของในตู้เย็นก็ได้หายไปอย่างปริศนา ในตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนทั้งหนาวและหิวจนแทบจะทนไม่ไหวเกรซเลยโทษว่ามันเป็นฝีมือของเอเดนที่ต้องการจะแกล้งเธอและถ้าเธอเดินกลับมาอีกรอบแล้วของทุกอย่างไม่อยู่ในที่เดิมจะได้เห็นดีกันแน่จนเมื่อถึงเวลาที่เกรซต้องกินยาเธอก็ได้พบว่ายาของเธอมันได้หายไปรวมถึงสิ่งของต่างๆในลิ้นชักก็ไม่เหลืออะไรสักอย่างเธอจึงเริ่มโวยวายอย่างไม่มีเหตุผลและพาลใส่ทั้งสองคนเอเดนเลยบอกว่าเขาสาบานได้เลยว่าเขาไม่รู้เรื่องและลองถามตัวเองดูก่อนไหมว่าทำไมเมื่อคืนนี้ถึงเดินไปมาทั่วบ้านตลอดทั้งคืนแต่เกรซก็ไม่ยอมเชื่อจนเธอได้มาค้นที่ตู้เสื้อผ้าของเด็กๆและพบว่าของของทั้งสองคนก็ได้หายไปด้วยเช่นกันแต่ที่หนักสุดก็คือสุนัขของเธอมันก็ได้หายตัวไปด้วยทั้งสามได้พากันออกไปตามหามันแต่ด้วยพายุหิมะที่รุนแรงแถมยังไม่มีเสื้อโค้ทใส่สักตัวพวกเขาก็ต้องถอดใจและกลับมาผิงไฟอยู่ในบ้านโชคดีที่ยังพอมีอาหารกระป๋องเหลืออยู่เลยยังพอที่จะประทังชีวิตไปได้และเมื่อมียาลุกไปเก็บจานเอเดนก็พูดกับเกรซว่าเมื่อคืนนี้เขาฝันแปลกๆฮีตเตอร์แก๊สอยู่ดีๆมันก็มีควันออกมาทำให้พวกเราหายใจไม่ออกและพวกเราทั้งสามคนก็ตายเกรซจึงหันไปมองนาฬิกาทุกเรือนในบ้านและมันก็กลายเป็นวันที่ที่พ่อของเธอได้จัดพิธีครั้งสุดท้ายเธอจึงรีบไปปรับมันให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมจากนั้นเกรซก็เอาอาหารเหลือไปวางไว้หน้าบ้านเผื่อว่าสุนัขของเธอจะหิวและกลับมากินมันต่อมาเกรซก็แอบได้ยินว่ามียากำลังคุยโทรศัพท์กับริชาร์ดอยู่เธอเลยเข้าไปแย่งมันและพบว่าโทรศัพท์ของมียาก็ไม่สามารถใช้การได้แต่เธอแค่แกล้งทำเป็นคุยเล่นๆเท่านั้นตามภาษาของเด็กเกรซเลยเข้าไปเช็ดตัวในห้องน้ำและไอน้ำก็ได้มาเกาะที่กระจกเป็นคำว่า repent ที่แปลว่าสำนึกบาปมันเลยทำให้เกรซเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจและคิดถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตและในคืนนั้นเองมียาก็ได้ตามให้เธอมาดูอะไรบางอย่างซึ่งเมื่อมองออกไปข้างนอกก็ทำให้ได้เห็นรอยคนบนหิมะที่มีจำนวนเท่ากับคนที่อยู่ในพิธีในวันนั้นจิตใจของเกรซจึงเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเธอถือปืนและเดินวนไปทั่วทั้งบ้านเพื่อจะหาตัวคนร้ายให้เจอจนเธอได้เข้ามาในห้องนอนของเอเดนและเห็นว่าเขากำลังอยู่ในสภาพเช่นเดียวกับผู้ร่วมพิธีแต่ความจริงแล้วนั้นมันคือความฝันเกรซกำลังหลับทั้งๆที่ยืนอยู่เด็กทั้งสองคนเลยช่วยกันเขย่าเธอให้ตื่นขึ้นและเมื่อเกรซได้สติวันที่บนนาฬิกาก็ได้ย้อนกลับมาที่เดิมเธอจึงรู้ตัวแล้วว่าในตอนนี้เธอจำเป็นต้องกินยาอย่างด่วนที่สุดเกรซจึงตัดสินใจว่าเธอจะเดินลุยพายุหิมะเข้าไปในเมืองเพื่อจะขอความช่วยเหลือเองซึ่งทั้งสองคนก็จำใจต้องปล่อยเธอไปเพราะนั่นมันเป็นการกระทำที่โง่เขลาเป็นอย่างมากเมื่อเกรซเดินตรงไปเรื่อยๆเธอก็ได้พบกับบ้านพ่อของเธอที่ประตูถูกล็อกเอาไว้แถมน้ำในขวดก็เย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเกรซจึงต้องกลับมาที่บ้านหลังเดิมเพื่อไม่ให้หนาวตายไปก่อนและไม่เพียงเท่านั้นตรงหน้าบ้านเกรซยังได้พบกับกรอบรูปที่มีภาพของเอเดนและมีย่าอยู่ด้วยมันเหมือนกับภาพที่ไว้อาลัยทั้งสองคนที่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว เอเดนเลยบอกว่าบางทีพวกเราอาจจะตายไปแล้วก็ได้เพราะวันที่มันวนกลับมาที่เดิมตลอดในหัวของเกรซจึงเต็มไปด้วยเสียงของพ่อที่พูดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องสำนึกต่อบาปเธอจึงต้องออกไปสูดอากาศข้างนอกเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นแต่เมื่อกลับเข้ามาเธอก็ได้พบว่าเอเดนและมียาทั้งสองคนกำลังสวดภาวนาอยู่เพราะในกระดาษใบหนึ่งมีข่าวว่าทั้งสามคนได้เสียชีวิตเพราะฮีตเตอร์แก๊สระเบิดเกรซที่ได้เห็นก็แทบจะไม่เชื่อแต่เอเดนก็พูดว่าพวกเราต้องสำนึกต่อบาปก่อนที่มันจะสายเกินไปตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของมียาที่เรียกให้เธอมาดูเอเดนแขวนคอทว่าเขาก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้และพูดว่าเห็นหรือยังว่าพวกเราตายไม่ได้เพราะตอนนี้เรากำลังติดอยู่ในดินแดนชำระบาปและต้องสารภาพผิดต่อสิ่งที่ทำเท่านั้นพวกเราถึงจะหลุดพ้นไปได้เกรซจึงเริ่มการชำระบาปในทันทีเธอเอาหัวเข่าไถไปกับหิมะนานนับชั่วโมงเพื่อให้ความเย็นกัดกินเข้าไปในกระดูกและมันก็ทำให้เธอได้พบกับร่างของสุนัขที่หลุดหายไปมีย่าเลยเข้ามาบอกว่ามันเป็นความผิดของหนูเองในคืนนั้นหนูลืมปิดประตูเอาไว้แต่เกรซก็ได้แต่รับฟังอย่างเงียบๆและไม่ยอมตอบโต้อะไรจนเวลาผ่านไปอีกหลายชั่วโมงเกรซก็นั่งอยู่ข้างนอกและไม่ยอมกลับเข้ามาในบ้านซึ่งในตอนนี้เอเดนและมีย่าก็รู้สึกผิดที่พวกเขาเอาของทั้งหมดไปซ่อนเอาไว้ที่ห้องใต้ดินและพวกเขาก็ยังสร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเพื่อจะหลอกให้เกรซสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำกับครอบครัวของพวกเขาและถึงแม้ว่าเกรซจะได้รู้ความจริงแล้วก็ตามแต่จิตใจของเธอมันก็ไม่ปกติอีกต่อไปแล้วเอเดนเลยลงมาที่ห้องใต้ดินอีกครั้งเพื่อจะเปิดเครื่องปั่นไฟเกรซจะได้เชื่อว่ามันเป็นเรื่องโกหกแต่เครื่องปั่นไฟก็เย็นจนเขาไม่สามารถสตาร์ทมันได้จนเวลาได้ผ่านมาถึงตอนหัวค่ำเกรซก็ได้เข้ามาในห้องรับแขกและใช้หัวเข่าของเธอนาบไปกับถ่านร้อนๆเพื่อเป็นการชำระบาปกับสิ่งที่ทำต่อครอบครัวนี้ซึ่งทั้งคู่ที่ได้เห็นก็รู้ว่าเธอไม่ปกติอีกต่อไปและพากันขึ้นมาซ่อนอยู่บนห้องใต้หลังคาจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นริชาร์ดก็เริ่มผิดสังเกตเขาติดต่อหาเกรซและลูกๆไม่ได้เป็นเวลานานเขาเลยยอมทิ้งงานและมุ่งตรงไปที่กระท่อมในทันทีส่วนมีย่าเธอก็รู้สึกปวดท้องฉี่จนทนไม่ไหวและต้องไปเข้าห้องน้ำทำให้ได้พบกับเกรซที่ไล่ตามเธอขึ้นมาข้างบนซึ่งเกรซก็ได้เอาแต่พูดว่าทุกคนต้องชำระบาปและเราต้องยอมเสียสละบางอย่างเริ่มจากการเผาตุ๊กตาที่เป็นตัวแทนของแม่แต่เอเดนก็เข้ามาดับไฟได้ทันและเก็บเอาคืนไปเกรซเลยบอกว่างั้นเธอก็ต้องเสียสละอย่างอื่นแทนเพื่อเป็นการชำระบาปพร้อมกับชักปืนขึ้นมาจากนั้นฉากก็ตัดไปในตอนที่ริชาร์ดมาถึงที่กระท่อมเด็กทั้งสองคนยังปลอดภัยดีเกรซได้เดินออกมาพร้อมกับแสดงให้ริชาร์ดดูว่าเธอได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วและไม่สามารถตายได้อีกเธอชักปืนขึ้นมายิงใส่หัวของตัวเองแต่กระสุนก็ไม่ยอมออกมาเลยสักนัดซึ่งริชาร์ดก็ต้องชำระบาปในครั้งนี้ด้วยเกรซไม่รอช้าเธอลั่นไกใส่ริชาร์ดจนเขาเสียชีวิตด้วยความตกใจเด็กๆเลยพากันวิ่งออกไปที่รถแต่ทว่ามันก็สตาร์ทไม่ติดเกรซเลยจับทั้งคู่เข้ามาในบ้านเพื่อจะทานมื้อกลางวันร่วมกัน และบนโต๊ะอาหารนั้นก็มีร่างของริชาร์ดนั่งอยู่ด้วย เกรซได้ใช้เทปปิดปากของตัวเองและเด็กทั้งสองคน ซึ่งมันก็เขียนเอาไว้ว่าทั้งสามคนนี้คือบาป และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือเกรซนั้น เธอเป็นลูกสาวเจ้าของลัทธินอกรีตที่จะให้ทุกคนสำนึกบาปและฆ่าตัวตายพร้อมกัน ทว่าเธอกลับเป็นคนเดียวที่รอดตาย ซึ่งสาเหตุที่รอดนั้นก็เพราะว่าพ่อของเธอต้องการที่จะให้เกรซเป็นผู้เผยแพร่ลัทธินี้ไปสู่คนอื่นๆ แต่เกรซก็ไม่ยอมทำตามและเลือกที่จะทิ้งทุกๆอย่างไว้ในอดีต ภาพของพ่อที่คอยมาทวงคำสัญญาจึงมาปรากฏทุกครั้งที่เธอหลับ แต่คนที่ผ่านเรื่องเลวร้ายขนาดนั้นมาก็ต้องมีผลกระทบต่อจิตใจเป็นธรรมดา เกรซจึงต้องกินยาระงับประสาทอยู่ตลอด จนเมื่อเกรซได้เข้ามาในชีวิตของริชาร์ดก็ทำให้ครอบครัวของเขาต้องพังทลายลง ด้วยความแค้นเอเดนและมียาก็ช่วยกันค้นประวัติของเธอ และเอามาสร้างเรื่องเพื่อหลอกให้เกรซสำนึกผิดจนในที่สุดเธอก็สติแตกและแยกระหว่างความจริงกับสิ่งที่อยู่ในหัวไม่ออก เลยทำให้เกิดเรื่องราวที่เลวร้ายขึ้น ซึ่งทั้งสามคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ คะแนนของหนังเรื่องนี้จากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ